จากกิจกรรมครบรอบ หนึ่ง ปีของ KIPL คลินิกรางวัลที่ หนึ่ง ของ หนึ่ง ล้าน K แฟต ค่ะ ฟังไม่ผิดนะคะ หนึ่ง ล้าน หนึ่ง ล้าน หนึ่ง ล้าน K แฟต สวัสดีค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ล็อกดาวน์กันไปนานเลย ลูกค้าสบายดีไหมเอ่ย วันนี้นะคะพี่อนาจะมาจับรายชื่อผู้โชคดีค่ะ จากกิจกรรมครบรอบ หนึ่ง ปีของ KIPL คลินิกของเรานะคะ จริงๆจะจับนานแล้วล่ะ แต่ว่าเราล็อกดาวน์ไปก่อนนะคะ วันนี้มาจับรางวัลตามสัญญานะคะ ตอนนี้จะมีทั้งหมด สาม รางวัล พี่อนาจะเริ่มจากรางวัลที่ สาม ก่อนเลยนะคะ โอเค นี่ค่ะรายชื่อลูกค้าเต็มเลย โอเคนะคะ ต่อไปนี้จะจับแล้ว ปึ๊บ โอเค ได้ออกมาแล้วนะคะ รายชื่อผู้โชคดีท่านแรกนะคะ อันนี้จะเป็นรางวัลที่สามนะคะ รางวัลที่สามก็คือได้รางวัลกำจัดขนแขนล่างทั้งสองข้างนะคะ หนึ่งปี มูลค่า สามหมื่น บาทเลยนะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่าลูกค้าชื่อคุณอะไรนะคะ โอเค พี่อนาเปิดแล้วนะ ลูกค้าที่เป็นผู้โชคดีนะคะ ได้รับรางวัลกำจัดขนแขนล่าง หนึ่ง ปีมูลค่า สามหมื่น บาทนะคะ ได้แก่ คุณสุธิตานะคะ เจริญพันธ์ค่ะ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ห้า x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  โอเค เดี๋ยวพี่อนาจะให้น้องแปะรายชื่อลงในเพจอีกครั้งนะคะ โอเคค่ะ นี่ค่ะ เป็นใบนี้นะคะ โอเค แล้วต่อไปเป็นรางวัลที่สองของเรานะคะ ต้องเขย่าอีกรอบเป็นไปหน้าไปที่นะเขย่าที่สองนะคะที่สอง ได้มาแล้วนะคะ ได้มาแล้ว รางวัลที่สองของเรานะคะ ก็จะเป็นกำจัดขนขาล่างหนึ่งปี มูลค่า ห้าหมื่น บาทเลยค่ะ โอเค เรามาดูกันนะคะว่าใครจะเป็นผู้โชคดีนะคะ โอเคท่านท่าน อู้มีแต่สาวๆนะคะ ลูกค้าที่โชคดีได้รางวัลที่สองชื่อคุณณัชวรินทร์บัวภา ถ้าพี่อนาอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะคะ สายตาก็เริ่มพร่าฟางแล้ว โอเค อ๋อ ชื่อเล่นชื่อคุณอ้อแอนะคะ มีชื่อเล่นให้มาด้วย หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ห้า อีกแล้วอ่ะ ศูนย์ เก้า ห้า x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  โอเค เดี๋ยวพี่อนาให้น้องแปะรายชื่อลงไปในเพจนะคะ นี่ค่ะ เป็นใบนี้นะ โอเค มาถึงรางวัลที่หนึ่งของเรานะคะ อันนี้เรียกว่าเป็น รางวัลไคลแม็กซ์ <laughs> จะเรียกว่าอะไรดี โอเคนะคะ ต้องเขย่าเยอะหน่อยนะ รางวัลที่หนึ่ง ขอเขย่าก่อน อึ๊บอึ๊บอึ๊บ โอเค ได้แล้วนะคะ โอเคค่ะ โอ้ย รางวัลนี้ได้ใบใหญ่ ว้าย มีอะไรหลุดมา <laughs> สงสัย สงสัยมีคนอยากได้สองคน แต่ว่า โอเค เรามาดูกันนะคะ ทำไมมีติดอยู่หลายใบอะ หย่อนเหมือนเดิม <laughs> เนื่องจากมันมีหลายใบไม่ได้ มันมีสองสามอันติดกันมา โอ้โห รางวัลใหญ่ที่สงสัยลูกค้าไม่ยอมกัน โอเค แต่ละคนก็อยากได้นะคะ รางวัลใหญ่ อุ้ย คราวนี้จับมาได้เป็นใบเล็กค่ะ โอเค รางวัลใหญ่ของเรานะคะ พี่อนาจะบอกว่าเป็นรางวัลที่ไคลแม็กซ์นะคะ ลูกค้าใช้ตลอดชีวิตไม่รู้จะหมดไหม รางวัลที่หนึ่งของเรานะคะ ก็คือกำจัดขนทั่วร่างกายเลยค่ะได้ หนึ่งล้าน เค แฟตค่ะ ฟังไม่ผิดนะคะหนึ่งล้านหนึ่งล้านหนึ่งล้าน เค แฟตไปเลยค่ะ ลูกค้าก็เข้ามาใช้บริการได้เลย จะทำส่วนไหนอะไรยังไงตั้งแต่หัวจรดเท้าได้เลยนะคะ เรามาดูว่าใครคือผู้โชคดีนะคะ ได้แก่ ได้แก่ คุณคุณอักษรขึ้นต้นด้วยรอเรือนะคะ รอเรือ แล้วก็ตามด้วยสระอิใครเอ่ยโอเคอ่านเลยอ่านเลยแล้วกันนะคะ ลูกค้าชื่อคุณรินรดาค่ะ ชื่อเล่นคุณดานะคะ ดีใจด้วยนะ เย้ หมายเลขโทรศัพท์นะคะศูนย์เก้าห้าอีกแล้วอ่ะ หวยต้องมาแล้วนะคะงวดนี้ ศูนย์เก้าห้า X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  โอเค เดี๋ยวพี่อานาให้น้องแปะรายชื่อทั้งหมดนะคะ ของลูกค้าผู้โชคดีทุกท่าน ที่หน้าเพจของ KIPL คลินิก เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมีการ broadcast ลงไปในไลน์ด้วยนะคะ โอเคค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ใครที่ยังไม่ได้รางวัลรอบนี้นะคะ รอบหน้าไม่พลาดกิจกรรมดีๆของ KIPL คลินิกของเรานะคะ แล้วก็ตอนนี้คลินิกเปิดแล้ว อย่าลืมแวะเข้ามาใช้บริการกันนะ แล้วเจอกันนะคะ บ๊ายบาย